เอาเป็นของเจ้า
นี่ละจ้ะบทสรุปนะจ้ะ
จานละบาทก่อน
บทสรุปสิได้มาซื้อนี่ละไปหาเบิดภูเขามันขายจานละร้อย
ถุงจักบาทอ่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
อันนี้ห้าร้อยเลยนี่
หาได้เท่านี้บ่
อันนี้ห้าร้อยจ้ะ
จ้าผู้ลาไปคือกันหนละ
ยังไปไกลยังได้หลายบ่
อันนี้โลนึง
มีแต่คนร้าย
โลนึงนะจ๊ะนี่
คนร้ายก็เฮ็ด
คนหลายก็เหีย
คนร้ายก็เฮ็ดแหม
เกิดน้ำบ่ทัน
แมนมันใหญ่บ่ทันแหม
อันนี้จานละร้อย
ถ้าคุยไปก็ยังตะปอเตะแปนน้อยๆยังเกิด
เอ้าอืม เอาจักจานละนั่นข้างคุณ
เบิดบ่น่ะ
สองจานเนาะ
บทสรุปจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เลยเห็ดจักหน่อยใส่เอียงตะพื้ตะพื้ไปรถ โอ้ยมือหนึ่งซื้ออยู่อันไปเบิ่งน้องอยู่โรงพยาบาลเนาะซื้ออยู่โรงพยาบาลอยู่สามร้อย
บ่พากันที่ทางอย่างใดบ่พากันย่าง
ซื้อมาสามร้อยได้ตั้งสามถ้วยแกงเลย
เออ
สามถ้วยเต็มเต็มๆเลยเด้
บ่ได้กินโดนแล้วบักสมม่วงนะ
ต้นผักติ๋วแถวบ่แม่นบ่
ถ้าคนใต้เขาเอิ้นเรียกหมากอัน
ผักติ้วนั่นล่ะหั่นน่ะ
เอาผักติ้วบ่นี่
นั่น
เอา
บัก
เอาต้นผักติ้ว
ตีบเก็ตเอาผักติ๋วไหมเฮ้ย
บักสะอวม
นี่นี่นี่ผักติ้วเออ
ตีบกล้องเอาแน่
นี่ว่าพอผักติ้วเอาไปแม่นี่นี่พอได้แกงใส่อัน วิญญาณเห็ดเผาะ
มันน่ะ
นี่นี่ยอด
อ๋อบักสมม่วง
ตีบแล้วยอดนึง
ได้เบิ่งข้างในเป็นไดจ้ะ
เอาไปปลูกได้บ่ฮึ
คนคนใต้เขาเอิ้นหมากอัน บักสะบวมบักสะบวม
อืม อ๋อบักสมม่วงมันข้างในเป็นสมๆบ่
ส้มอืม
อืม
ซิมเบิ่งติล่ะ
อืมบักสมม่วงอันนี้นี่นี่บักสมม่วงเหรอ
เนี่ยต้นมันน่ะ อัน ยอดมันเขาก็เอาไปใส่ต้มใส่แกงหั่นนะ
ซิมเบิ่งกองข้างในเป็นได
เออต้มใส่อึ่งใส่หยัง
สมม่วงเออซิมเบิ่งก่อน
นี่หมากมัน
อืม ว้าสม สมมาก
ย่ายอดมันเนี่ย เขาเอาไปแกง
อืม สมม่วง
เอาไปต้ม
แซ่บอยู่หอมใบชะม่วงบ่นี่บักสม
เออนั่นแหละแม่ใบหมากมัน
แกะลองเบิ่งก่อน แกะบักสมม่วงเบิ่งก่อน เขาเจ้าแกะจังได๋
ผู้ใดได้เป็นลูกผู้ใดได้ดอก บ่ลืมกันผู้ละกรรมสองกรรม
เนี่ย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 พ่อแม่พี่น้องเหรอกินบักสมม่วงก่อนหอมแซ่บด้วยเนี่ย
หอมแซ่บ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหอมแซ่บอุ้ย
ส้ม พูนต้นมัน
แต่มันมีหนอนนำต้องสีข้างเอาหนอน
ก็น่ะอยู่ทั้งต้นมัน
อยากได้อยู่ทั้งต้นมันนะ
กินจั่งซั้นบ่
เออกินด้านในมันนี่แหม่
หมอกหมอก
หอมดีไหมก็สิว่า นะ
กินเบิ่งติล่ะ
อืม หอม หอมแซ่บ
ยอดมันเขาจะเอาไปใส่อันนั้นยอดอ่อนมันใส่ต้มปลา
เออแซ่บดีไหม
เฮ็ดส้มใบชะมวง
แซ่บดี
แกงเฮ็ดแกงหยังคือกัน
อืม แซ่บ หอม บักสมม่วงมาเจ้อืมค่ะ
ว่าเดากันเราไปพุ่นไปพุ่นถามห้องไม่แล้วแต่ว่า
กินผลไม้ป่า
เขาลงไปใต้พวกแต่ว่าแต่นอก
หอมดี เก็บเห็ดเพาะเต็มป่า เขาเจ้าก็กลับ ไม่ใครออกไปในห้างนี่ คนมาเต็มป่า บรรยากาศป่าจ้ะ มาหาเห็ดเผาะ เจ้าก็ คนใดก็ได้คนบ่ได้ก็บ่ได้นะจ๊ะ นั่นเราบางส่วนก็เคียงงงๆแงกๆนั่นเลยล่ะ เน้น เน้นบรรยากาศตามป่ามากกว่าเนาะ โอ้ยพอแล้วพอแล้วนี่นี่นี่ขาวคนล้นแค่เล่นนี่ เอาท่านมาเคลียร์มือตักเอาเนี่ยเห็ดเผาะน่ะนี่เด้มันเป็นจังซี่นะจ้าเนี่ยอยู่น้ำขี้ดินอยู่นั่นเพิ่นหมักอยู่เนาะเพิ่นไอ้นี่อยู่นะโอ้ย
โอ้หน่วยใหญ่ ป้าผู้ไว้ตักพ่ออีกแล้วผู้น่ะ
ปืด เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
สามหน่วยหน่วยบักใหญ่
สามหน่วยบักใหญ่หนึงนี่เด้
ป้าสะอ่อนนะ สะอ่อนให้
อุ้ย ฝนลิ้นมาแล้วโอ้เพิ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ได้พ่อแม่พี่น้องเปิดสามคำอิ่มเลยนี่ สามก้อนนี่อิ่มเลย อืม
โอ้ฮ้อน
อืมอยู่แบบนี้เนาะ
จังว่าซุ่มเก็บเห็ดพอเขาถ่ายแต่ฝนตกยังว่า
นี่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 มันอยู่แบบนี้ได้เอเลมาน่ะ
อีเล่มาอีกอ่ะ
เอเลมาอีกแล้วเป็นไงนี่เด้นี่เด้นี่เด้ โอ้นี่เด้
เหียลูกมันน่ะ
โอ้ โอ้มีหดลูกเพราะมันเคี้ยน้ำหินแบบนี้มันจึงได้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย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 เคลียร์ไปเคลียร์มานี่พ่อเลยเนี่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 ย
นี่เด้นี่เด้
นี่ ได้ได้อันนี้อ่ะโอ้ยว้าย เนี่ยเนี่ยโอ้ย
นั่นมันอยู่เป็น
อุ้ยพี่อา
นี่เฝ้า
หาอีกหาอีกนี่ได้ได้ได้ว้ายอีพ่ออีแม่ข่อยโอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อยวายอีพ่ออีแม่ข่อย
เก็บ
ว้ายมันอยู่มึงนี่มันอยู่มึงนี่มันอยู่มึงนี่
โอ้ยห่วงแห้ง
ว้ายจุ่มเดียวจ้าจุ่มเดียว
อย่าห่วงแห้งอย่าห่วงแห้งอย่าเฝ้า
ว้าย หาหาอย่าฟังห่วงเขาเจ้าสิมา ขี่อยู่ขี่อยู่
เอิ้นเขาอยู่เขาขี่แล้วไปกันเลย
เอาไปเอา อุ้ยถุงมาใส่ อืม
แห้งแต่ว่า
อืม
อืม
เอิ้นก็เอิ้นเองเนาะ
หาอีกหาอีกว่าแล้วว่าแล้วเคลียร์ไปเคลียร์มาโอ้ยว้ายดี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 นี่พ่อแม่พี่น้องแล้วเนี่ยเอาเอา อืม หาอีกหาอีกค่อยๆไม่ต้องใจเย็นๆไม่ต้องใจเย็นๆเอ๊ะอันนี้เอาอยู่บ่อยซ้ำเนี่ย
เอา
เอาไหมหยิบเอาไหม
เอาสดแสบเพื่อเอา
เสียงก็อยู่เลือด
โอ้ยนะเอาเอามีอีกบ่มีว้ายนี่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 จ้ะ โอ้ มีอีกบ่มีอีกบ่ เอาจุ่มเดียวเลยเนี่ยจุ่มเดียวเลยแกงเลยเนี่ย
อืมยังไง
โอ้นี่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 
ให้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 
เย็บปากเย็บปากขี่อยู่
นี่จะย่างให้ไหนได้
นี่ยังไม่โอ้ยมันยางไก่เห็ดตัวนี้ ดอกน้อยก็เอาจ้าดอกน้อยก็เอา
โอ้หน่อยนี่ดอกน้อย เลือดไหล
นี่ดินั่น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  หาเบิ้ง ค่อยๆหาเอา
เออ
โอ้
เฮ็ด
เห็ดเพาะ
นี่นี่
นี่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 ว้ายว้ายมันอยู่จังซี่มันต้องหามันต้องหาเอาจกเอาจกเอาซ่อนนะ
ดูดูมูเลย
อุ้ยมันต้องอยู่แบบนี้ เขาคือย่างไก่ข้าไก่แน่แท้
เห็นบ่ยังมัน
อุ้ยย่างไปย่างไก่เห็นก็บ่เห็นแล้วคันบ่เคลียร์หานะว้ายเพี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 ย อุ้ย มาเม็ดต่อย
นั่ง
นั่ง ใจเย็นๆสู้
คุณยายอีตัก
สู้ กูเป็นคนหาพ่อมองนี่
มันน่ะเป็นน้อยๆมันน่ะ
อีตักบ่น่ะมาแย่งซีนแล้วกูเป็นคนหาพ่อมองนี่
เฮ้ยตักมาแย่งสิ้น
ก็กำลังสิเคลียร์ไปเรื่อยๆอยู่น่ะ
กูเงิดหลายมาแย่งสิ้น มาแย่งสิ้นอีกสะอ่อนใช่ปะ
โอ้ ผลบรรยากาศหาเห็ดเพาะ
โอ้มีแตะกี้น้อยๆมัน
มันกำลังสิเกิดบ่ฮะ
เออมันกำลังสิขึ้น
ที่จะกินน้อยๆว่า
บรรยากาศหาเห็ด
เอออีกแค่มือสองมือพอดี
โอ้ยตักบ่เห็น พุ่นน่ะพุ่นได้แล้วพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยฉันคือบ่พอโมเมนต์นี่นะวะ พอโมเมนต์แบบนั้นอีกนะ มันอยู่ห้องน้ำมันสิเป็นห้องไป
เอาเนาะ ดอกหน่อยเท่าไหร่
เอ้ยฉันก็พ่อเพียฉันเคลียร์ไปเคลียร์มาฉันพ่อแล้วเนี่ย โอ้โหย มีอีกไหมเนี่ยตรงเนี้ย เคลียร์มาเขาก็ล้นเด่นมาหลุดตัว ยังอยู่ที่ป่าเหมือนเดิม พ่อเห็ดเพาะแตกเซลๆหมู่หนึ่ง คุณนะ โอ้ กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วจ้าคุณนะจำภูเขาลูกนี้ได้ บรรยากาศอยู่ตามป่าคือเก่านะคะ ทางหนึ่งง่อมแล้วขี้คาดหาแล้ว ขั้นร่วมกันก็ได้แกงหนึ่งพอดี มันมีบ่นะมวย เขียดภูเขา เขียดภูเขาตัวบางใหญ่ ส้มปลาไปน้ำกัน หลังจากที่เก็บเห็ดเพาะมา เลาะป่ากันวันนี้ ทางลงบ้านละ เจอทางแล้ว ให้หาต่อกับบ่หาละ ไม่หมันแล้วจ้ะ พอทางกลับบ้านลงซองลงซองก็เดินลงเลยไปที่นี่
ว่าสิบืนไปนาที่
บืนไปนานแล้ว เมียเอแหล่ได้นี่ขากลับเบินไปนะ
ครับผมคิดว่ากันไม่เท่าเลย
โอ้ยเป็นปลาหน่อใหม่ตัวนี้แม่เออ ไปแต่มาหาหน่อใหม่แท้
หาทำไมกันผมมาไปไกลเลยผมเอารถรถละโอ้ยหลอกขึ้นหลายเดี๋ยววะ
ไอ้หลอกหลายยังวะ นี่ตัวอันบักใหญ่ ขาลงยางคือสบายแท้ โอ้จำต้นอันนี้ได้นี่ต้นเสียด เออ
เขาเป็นที่นี่เลย
จะมาไปเหรอ ปวดปวดเงี้ยวค่ะวะ
มันมันไต่ไต่บ่ได้เบ่ มันสิเหลี่ยมเลยบ่ เหลี่ยมไม่ลงหัวเด้
อีหลอกหลายยังวะ อีหลอกไม่แต่งามๆ ยุ่งก็หลายเพราะยุ่ง เข้าป่า เข้าป่ายุงก็จะเยอะบ่ได้ฉีดอันนี้มา ฉีดยากันยุงมา กลับแล้วจ้ะ กลับของแท้เนาะ คลิปนี้ก็พามาหาเก็บเห็ดเผาะเนาะค่ะแล้วก็ พามาชม ป่าเนาะ พามาชมป่าชมหยัง เอิ่นกันอยู่เวิงเวินอยู่นะจ๊ะเอิ่นกันลงเขาแล้ว เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องน้องนาบ้านสวน กลับบ้านกันจ้าพ่อที่เนาะหลังจากขึ้นเขา ไปหลายกิโลอยู่ จนมีแอแล่พอแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ นี่ละจ้ะบทสรุปนะจ้ะ บทสรุปสิได้มาซื้อนี่ละไปหาเบิดผู้เขามันขายจานละร้อย
ถุงจักบาทอ่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
อันนี้ห้าร้อยเลยนี่
หาได้เท่านี้บ่
อันนี้ห้าร้อย
จ้าผู้ลาไปคือกันหนละ
ไปไกลยังได้หลายบ่
อันนี้โลนึง
มีแต่คนร้าย
โลนึงนะจ๊ะเนี่ย
คนร้ายก็เฮ็ด คนร้ายก็เฮ็ดแหม แมนมันใหญ่บ่ทันแหม
อันนี้จานละร้อย
ถ้าคุยไปก็ยังตะปอเตเป็นน้อยๆ
เอ้าอืม เอาจากจานละนั่นข้างหุ่น
สองจานเนาะ
บทสรุปจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจานนี้ จานนี้เอา
ข่อยก็มาขี้ขลาดลางแท้
เอาอันย่อใส่ถุงอันนั้นแหม่จ้าล้างง่ายๆด่างเขียวน่ะกับอันถุงผักนั่นแหม่
บ่ อืม
โอ้ยคือใบไงแท้ คือใบไงแท้นะ
นี่ถุงนี่เห็นบ่นั่น นี่จ้ะได้ถุงหนึ่งบทสรุปของการหาเห็ดมื้อนี้